ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Agent The North นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูโรงแรมนะครับ ขายกิจการโรงแรมพร้อมดำเนินกิจการต่อได้เลยนะครับขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ยำนี่หมดเลยนะครับผม สานต่อธุรกิจได้เลยนะครับ เป็นโรงแรมขนาดเล็กเนาะ แต่เมื่อผมได้เอาคลิปลงไปเตือนแล้วครับผม อพอดีว่ามีเหตุอุบัติเหตุเนาะ ถึงลบ คลิปนั้นออกไปเหียเนาะครับ แต่เป็นหยังครับวันนี้นะครับ ผมมาใหม่แล้วก็ถ่ายใหม่เนาะ ถ่ายใหม่แล้วราคานี่ก็ ราคานี่ก็โอเคเลยนะครับ ราคานี่หลงเหลือวันนั้นนะครับ ราคานี่ราคาพิเศษที่สุดละเนาะครับเนาะ ราคาที่จะขายนี่เดี๋ยวผมจะบอกว่าราคาเท่าใดเนาะครับเนาะ ตรงหน้าเนี่ยครับผมพิกัดก็จะเป็นบ้านป่าอ้อดอนชัยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเนาะ ซึ่งโรงแรมนี่ก็อยู่ใกล้ตัวเมือง เชียงรายเนาะครับเนาะใกล้วัดร่องขุ่นเนี่ยครับผม ถึงละนะครับผม การเดินทางนี่เข้าออกสะดวกสบายนะครับ บนพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ สำหรับโรงแรมกิจการโรงแรม ตรงหน้าท่านผู้ชมนี่นะครับ นะครับนี่ก็จะเป็น จะมีอาคารนะครับ อาคาร อาคารโรงแรมเนี่ยก็จะมีสอง สอง สองหลังเนาะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ รายละเอียดของโรงแรมอ่าครับท่านผู้ชมก็สามารถ เข้ามาอ่านได้เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นรายละเอียดของ โรงแรมทั้งหมดก่อนที่จะเข้าไปดู ภายในบริเวณโรงแรมเนาะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ พิเศษสุดๆนะครับ โรงแรมนี่ ลดราคาเหลือ สิบสอง ล้านบาทนะครับ สิบสอง ล้านบาท เป็นราคาที่ว่าผมเอามานี่คือลดสุดๆแล้วนะครับเนาะ บ่มีไผบอกราคา ราคาลดเตาอี้ละนะครับเนาะ ต่อมาได้หำละนะครับ ราคานี่คือต่อรองมาได้หำละ สิบสอง ล้านนี่คือ อ่าสุดๆละกะโอนกะหยังนี่ก็คือคนละกึ่งเนาะ คนซื้อคนละกึ่ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อ่าถ้าจะซื้อจะได้ก็สามารถแบ่งจ่ายได้เนาะ สูงสุดก็บ่เกินสามงวดนะครับ ยังสามารถแบ่งจ่ายได้ด้วยนะครับ สูงสุดบ่เกินสามงวด ราคาทั้งหมดก็ สิบสองล้านเนาะ นี่ก็จะเป็นอาคารนะครับ ถ้าเข้ามาก็จะมี ในโซนอาคารล็อบบี้เนาะครับเนาะ อาคารล็อบบี้ ล็อบบี้แล้วก็จะอ่าเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็น อ่าเป็นอาคารอเนกประสงค์ขวามือนี่ก็จะเป็น อ่าล็อบบี้นะครับเอาไว้ อ่ารับคงรับแขกก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าห้องพักนะครับ เอามาดูบริเวณ อ่าบริเวณภายในโรงแรมกันก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นภายในบริเวณโรงแรมนะครับที่จอดรถกับกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับจอดรถปุ่นนะครับได้ไปสิบกว่ากันได้เนาะเพราะว่าพื้นที่นี่มันเยอะอยู่แล้วนะครับ อ่าสามารถถ้าซื้อไปแล้วก็สามารถอ่าขึ้นเห็นหลายๆหลังได้เลยนะครับเพราะว่าพื้นที่เหลือเยอะเลยนะครับ โรงแรมนี่ก็จะแบ่งเป็น อ่า จะแบ่งเป็นอาคารห้องพักสองหลังนะครับเนาะหลังละสี่ห้องนะ มีสองชั้นอ่าแล้วก็จะมีระเบียงหกห้องเนาะรวมทั้งหมดนี่ก็จะมีแปดห้องพักนะครับ พื้นที่ใจสอยรวมระเบียงต่อห้องนะครับก็อ่าเฉลี่ยแล้วก็ ยี่สิบสี่จุดแปดห้า ตารางเมตรเนาะ ครับนี่ก็จะรายละเอียดทั่วไปนะครับแต่ท่านผู้ชม อ่าสามารถดูรายละเอียดลึกๆกะอ่าตั้งที่ผมโชว์ด้านหน้าคลิปเนาะอ่าท่านผู้ชมได้เลื่อนก็ ไปดูได้เลยนะครับ ว่า อ่ารายละเอียดเป็นจะได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูภายในตัวในอาคารกันก่อนนะครับ อ่านี่ก็จะถ้าเราเข้ามาแล้วก็ เข้ามา อ่าภายในโรงแรมนะครับเนาะขวามือก็จะเป็นอาคารล็อบบี้นะครับอาคารล็อบบี้นี่ก็จะเป็นอาคารล็อบบี้มีระเบียงนะครับ สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับ โดยธรรมชาติมีเก้ามงเก้าไม้เนาะเป็นธรรมชาตินะครับ สาเหตุที่เป็นเจ้าของที่เปิ้นขายก็คือว่าอ่าพอดีเปิ้นเจ้าของเปิ้นพ่อแม่เปิ้นสร้างให้แล้วก็จะให้ลูกอ่ามาดำเนินธุรกิจ อ่าอยู่ในในเจียงไฮ้นี่นะครับ อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะพอดีเปิ้นมีครอบครัวอย่างนี้เปิ้นก็ไปสานต่อ อ่าเปิ้นมีธุรกิจหลายอย่างเนาะครับเนาะเปิ้นดูแลบ่ค่อยถึงอีกอะเปิ้นก็เลยจะขายเหียนะครับเปิ้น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 ยากบ่ไหวเนาะครับเนาะ อืมอู้ซื่อๆเปิ้นยากบ่ไหวเปิ้นก็เลยจะขายขายกิจการต่อนะครับบ่ใช่ว่าเจ๊งว่าบ่มีมีคนพักนะครับห้องพักนี่มีคนเข้าคนออกตลอดเลยนะครับ อ่าแต่ที่ขายก็เพราะว่าบ่มีเวลาดูแลเนาะ อ่าครับ ครับ ขายถูกนะครับผมนี่ก็จะเป็นบริเวณล็อบบี้นะครับห้องล็อบบี้นะครับ อ่านี่จะเป็นห้องล็อบบี้ อ่าใน อ่าอาคารล็อบบี้นะครับอาคารล็อบบี้เนี่ยก็จะเป็นห้องโถงนะครับเนาะโถงแล้วก็อาคารนี้ก็จะมีห้องนอนหนึ่งห้องนะครับผมห้องนอนหนึ่งห้องอยู่อยู่ในตัวอาคารนี้นะครับแล้วก็จะมีห้องครัวนะครับ นี่ก็จะเป็นใบอนุญาตนะครับอ่าใบอนุญาตประกอบ อ่าประกอบ ประกอบธุรกิจโรงแรมนะครับอืมนะครับพร้อมใบอนุญาต อ่าเปิดเปิดธุรกิจโรงแรมเปิดถูกต้องตามกฎหมายหมดนะครับขออนุญาตหมดนะครับบ่ต้องกลัวนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณโถงนะครับ ใครมาติดต่อห้องพักก็จะเข้ามาล็อบบี้นี่ก่อนเนาะครับเนาะ นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า หก หก สาม แปด ศูนย์ แปด แปด ไอ ดี ไลน์ กับ อี เค เค พี โอ เอ็น จี สองห้าสองเก้า เนาะ ครับ ห้องนี้ก็จะมีห้องนอนห้องนอนนี่ผมไม่ได้ให้นะครับห้องนอนนี่ผมไม่ได้ให้เพราะว่าเป็นเป็นยูยูเนาะ อ่าแล้วก็จะเป็นห้องครัวนะครับจะมีห้อง ห้องนอนอยู่ที่ห้องครัวนี่หนึ่งห้องนะครับห้องนอนเล็กๆนะครับ เอาไว้สำหรับ คน ผู้จัดการโรงแรมก็ว่าได้นะครับเข้ามานอนเข้ามาพักอยู่ในล็อบบี้นี้ได้นะครับ สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับโรงแรมนี่นะครับ ทั้งภาพอย่างนี้ผม บ่ได้ปรับแสงปรับอย่างหนักเนาะ ภาพ ตาหันจะได้กับภาพเป็นจะนั่นเนาะ ดีกว่าที่เขา ไปถ่ายแล้วปรับแสงปรับสีให้มันหนักเวอร์วังอลังการเนาะเพื่อจะให้ขายนะครับ แต่ อย่าลืมไปว่า คนซื้อจะต้องมาดูอยู่แล้วเนาะ ซื้อบ้านซื้ออย่างมันเนี่ยครับผมเขาจะต้องไปดู ของจริงอยู่แล้วเนาะบ่ต้องปรับอย่างมันหนักเนาะอันที่ดีเขาก็ว่าดีอันที่บ่ดีเขาก็ว่าบ่ดีนะครับผม บ่ต้องมาหลอกลวงบ่ต้องมาอย่างกันหนักเนาะ ครับภาพจะได้ภาพเป็นจะได้ผมก็ให้มาเป็นจะนั่นเนาะ ครับ บ่ต้องกลัวนะครับช่องผมนี่ให้รายละเอียดให้ท่านผู้ผู้ชมได้เห็นทุกซอกทุกมุมอยู่ละเนาะ บ่ต้องกลัวว่าผมจะปรับแต่งสีจะได้เนาะ สบายใจได้เลยเนาะ ครับ จะได้ ท่านผู้ชมจะได้สบายใจว่าเออมันตรงปกไอ้เนาะครับมันขายมันตรงปกไอ้เนาะไม่ใช่ว่า เออเอาไปนำเสนอนี่ปะเด้อเวอร์วังอลังการเนาะแต่มาดูแล้ว โอ้ บ้านะครับ ช่องผมนี่เป็นช่องที่ อ่า ไว้ใจได้ได้อยู่ละเนาะครับ เอ่อเมื่อกี้ตีผ่านไปนะครับลืมอู้นะครับเป็นอาคารอเนกประสงค์เนาะครับเนาะอ่าเอาไว้ กินโค้งกินข้าวหรือจัดเลี้ยงคาราโอเกะก็ได้นะครับ สำหรับอาคารอเนกประสงค์นี่ก็จะมีห้อง อ่าห้องสำหรับแม่บ้านหนึ่งห้องนะครับ อ่าอยู่ด้านอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ห้องอเนกอ่าห้องอเนกประสงค์นี่ก็ใจ จัดงานเลี้ยงประชุมสัมมนาเล็กๆเป็นห้องรับประทานอาหารตอนเช้าได้นะครับพื้นที่ใจสอยกับ สี่สิบจุดห้า ตารางเมตรนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นบริเวณ อ่ารอบๆนะครับ รอบๆ อ่า อาคารห้องพักนะครับ อ่าพื้นที่เหลือก็เยอะเลยนะครับ พื้นที่นี่ก็เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับซื้อไปแล้วก็เราก็สามารถขึ้นเห็น สองสามหลังได้เลยนะครับที่ติดกันนี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ลูก้าเนาะครับสำคัญสำคัญที่ลูก้าเนาะ ถ้าเป็นช่วง low season เนี่ยผมถามเจ้าของเพิ่นละเพิ่นจะปล่อยต่อห้องกะ ประมาณห้องละเก้าร้อยบาทเนาะแต่ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็น high season นี่ก็คือ อ่าพันกว่าบาทนะครับพันห้าพันหกพันเจ็ดนี่ครับแล้วแต่เนาะครับ อ่าแล้วแต่เขาจะปรับราคาขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็เจ้าของเปิ้นว่าถ้าสิงห์ปาร์คไร่บุญรอดยามนี้เปิ้นมีงานนะครับบ่ต้องกลัวนะครับ อ่าเต็มหมดเลยนะครับถ้าช่วง อ่า ไร่บุญรอดยามนี้ครับเปิ้นจัดงานก็ช่วง ประมาณหน้าหนาวนะครับเนาะ มกรากุมภาเนี่ยครับผมห้องพักเต็มหมดเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันใกล้เมืองนะครับเนาะใกล้เมืองเชียงรายด้วยนะครับ นี่ผมจะ อ่ามา อ่าหันไทยให้ท่านผู้ชมได้เห็นรอบๆบริเวณของโรงแรมนะครับ ว่ามันเป็นจะได้เนาะ อ่า กอหัวนี่ด้านหลังนี่ปกติจะกอหัวอยู่นะครับแต่ด้านด้านหน้านี่ปกติจะเป็นหัวหัวต้นไม้นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับโฉนดหนึ่งใบแล้วครับเต็มหนึ่งไร่เลยนะครับ ซึ่งทำเลที่ตั้งนี่ก็ใกล้ อ่าใกล้ไร่บุญรอดหรือสิงห์ปาร์คสามกิโลเมตรนะครับ อ่าใกล้วัดหลงคุณกับเพียงสี่กิโลเมตรต่ออันนะครับวัดหลงคุณนะครับสิงห์ปาร์คนี่ใกล้ๆกันเนี่ยครับผมบ่ไกลแต่อย่างใดนะครับอ่า สามถึงสี่กิโลเมตรแล้วก็ วัดห้วยป่ากั้งกับสิบสามกิโลเมตรเนาะเข้าตัวเมืองเมืองกับ เจ็ดกิโลเมตรนะครับถึงหอนาฬิกาเชียงรายเก้ากิโลเมตรเนาะ ถึงเซ็นทรัลพลาซ่ากับสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ ถึงโฮมโปรกับสิบสองกิโลเมตรถึงบายพาสเนาะถนนบายพาสนะ สองจุดแปด กิโลเมตรถึงสนามบินแม่ฟ้าหลวงกะสามกิโลเมตรต่ออันเนาะท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันใกล้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับโรงแรมนี่นะครับ บ่ควรพลาดเลยนะครับถ้าคนใดมีเงินมีทองเนาะอ่าคิดจะซื้อ อ่าโรงแรมเป็นกิจการนี่บ่ควรพลาดนะครับ อ่า ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวอย่างห้องห้องสักสองห้องนะครับเนาะห้องจันลุ่มกับห้องจันบนเนาะ อ่านี่ก็จะเป็น ห้องเตียงคู่นะครับห้องด้านล่างนะครับ ทุกห้องจะมีระเบียง อ่า เบียงหน้าหมดเลยนะครับมีเครื่องปรับอากาศอย่างนี้ให้หมดนะครับ ที่ขายนี่เปิ่นขายพร้อมพร้อมเฟอร์นิเจอร์อย่างนี้เปิ่นให้หมดเลยนะครับพร้อมดำเนินกิจการต่อได้นะครับ ถ้าเราซื้อมาเราก็ สามารถ เปิดได้เลยนะครับ บ่ต้องซื้ออย่างเข้า สักอย่างละผมเปิ่นมีหมดแล้วเนาะโต๊ะตู้เตียงที่นอนนะครับของจงของใจเนาะ แล้วก็ทุกห้องนี่จะมีห้องน้ำในตัวหมดนะครับ นี่ก็จะเป็น ห้องนะครับห้องพักเนาะ ห้องพักนี่ ห้องพัก จะมีขนาดห้องประมาณ ยี่สิบสี่จุดแปดห้า ตารางเมตรนะครับพื้นที่ใจสอยนะครับรวมระเบียงแล้วนะครับ ยี่สิบสี่จุดแปดห้า ตารางเมตรเนาะ อ่าตอนที่ผมลงคลิปแรกๆนะครับผมอ่าราคาเปิ่นยังตั้งไว้สิบห้าล้านก่อนนะครับผม อ่าตอนเนี้ยผมบอกราคาที่เปิ่นลดสุดๆนะครับเนาะ ลดสุดๆก็คือว่าเปิ่นบ่ต่ำกว่าสิบสองล้านตรงนั้นนะครับผม ราคานี้ผมก็บอกว่า ลดบ่ได้เห็นแล้วนะครับผมถ้าต่อรองนี่ก็คือต่อขึ้นได้อย่างเดียวนะครับ ต่อลงนี่บ่ได้เห็นแล้วนะครับเปิ่นว่าสุดๆละนะครับผมขอสิบสองล้านเมื่อกี้นะครับค่าโอนค่าหยังก็คนละกึ่งเนาะ นี่ผมจะขึ้นมาบริเวณ ชั้นสองแล้วนะครับ จะเป็นอาคารเชื่อมต่อกันนะครับ ซ้ายขวานะครับ บริเวณ หน้าโรงแรมนี่ก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ นะครับ เดี๋ยวนี้ เชียงรายก็ถือว่าเป็น เมืองแห่งท่องเที่ยวเนาะครับเนาะ มีวัดวาอารามมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดอยากได้ ธุรกิจโรงแรมเนาะบ่ควรพลาดนะครับ ธุรกิจโรงแรมบ่ควรพลาดเลยนะครับ เรื่องราคานี่ไว้ใจผมนะครับ บ่ได้ชาร์จพงชาร์จเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ต่อรองให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมบ่ต้องไปต่อกับเจ้าของผมละนี่ผมเอาราคาสุดๆมาให้ท่านผู้ชมละ ถ้าบ่เจียก็ท่านผู้ชมก็ ถ้าจะซื้อแต่ๆก็ท่านผู้ชมก็คุยกับเจ้าของได้เลยนะครับโดยตรงได้เลยนะครับ เปิดอกคุยกันได้เลยนะครับผู้ซื้อกับผู้ขายเนาะจะได้สบายใจนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ห้องพักเห็นห้องนะครับถึงอยู่ห้องบน เตียงเดียวเนาะ ครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็ถามว่า ห้อง โรงแรมเนี่ยสร้างมากี่ปีละนะครับสร้างมาเมื่อปีปีใดเนาะครับเนาะเปิ้นว่า สร้างมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกสามนะครับหกสาม หกสาม หกสี่หกห้า หกหกนะครับก็ประมาณ สามสี่ ปีเองนะครับ สำหรับโรงแรมนี่คือว่าเป็นโรงแรมใหม่เนาะ อาคารใหม่ก็ว่าได้เนาะสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับเป็นโรงแรมที่ว่าอ่า โรงโรงแรมสีขาวก็ว่าได้เนาะครับเข้ากับวัดหลงคุณเนาะ ก็คือว่า ถ้าทำการโปรโมทอย่างนี้ก็บ่ต้องกลัวนะครับ คนเต็มอยู่แล้วนะครับเพราะว่า มีบ่กี่ห้องนะครับรวมทั้งหมดก็มีแปดห้องนะครับ แปดห้อง ครับ หรือว่าถ้าเขาอยากได้นักเห็นน้อยเขาก็สามารถขึ้น ขึ้นอาคารเห็นได้นะครับ พร้อมดำเนินกิจการ สานต่อได้เลยนะครับราคาอยู่ที่สิบสองล้านบาทนะครับราคาอยู่ที่สิบสองล้านบาทต่ออันครับ ราคานี่คือว่าลดแล้วนะครับลดสุดๆแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ช่องผมนี่เอาราคาที่ถูกๆอยู่ให้ท่านผู้ชมได้หันอยู่ละเนาะ ถ้าสร้างเดี๋ยวนี้ก็โอ้ เสียเงินไปเยอะเลยนะครับอืม เพราะว่าวัสดุอย่างนี้ก็แปลงหมดนะครับวัสดุตีดงตีดินอย่างนี้แปลงนะครับผม ทางของเจียงไฮ้อย่างนี้เนาะอันนี้เป็นสร้างอยู่ละเนาะเพียงแต่เป็นจะขายกิจการต่อเพราะว่าอ่าบ่ได้ดูแลนะครับ ระบบระบบอย่างนี้เพิ่นก็ใช้คีย์การ์ดหมดนะครับ ระบบ เหมือนระบบโรงแรมนะครับ เปิดไฟก็ใช้คีย์การ์ดเข้าแล้วก็ไฟก็จะติด อ่า ก็จะติดหมดนะครับตามที่เราไปพักโรงแรมกันนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับที่เบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ทุกห้องมีเครื่องปั๊มอากาศทุกห้องเลยนะครับ เครื่องปั๊มอากาศทุกห้องเลย มีทีวงทีวีตู้เย็นเล็กเนาะ ได้นะครับ ราคาห้องพักกะตามที่ผมบอกไปนะครับถ้า low season ก็ประมาณเก้าร้อยบาทนะครับตามที่เปิ่นตั้งให้นะครับถ้า high season ก็ขึ้นอยู่ พันห้าร้อย พันหกร้อย นะครับ ถือว่าทำเลดีมากนะครับทำเลดีมากจะออกอ่าชานเมืองมาน้อยๆนะครับจะเยื้องๆมาตั้งวัดหลวงคุณ กับไหลสิงสิงปาร์คเนี่ยครับไหลบุญหลอดเนี่ยนะครับ แต่ก็ใกล้หมดนะครับในเมืองเข้าไปใกล้สะดวกสบายสนามบินอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าทำเลดีขนาดเลยนะครับ สนอกสนใจก็สามารถติดต่อผมมาได้เนาะมาอู้มาคุยมาจาก็ได้นะครับเรื่องราคงราคานะครับสามารถแบ่งใจได้สามงวดก่อนนะครับผม สำหรับโรงแรมขนาดเล็กเนาะ วันนี้ผมขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเท่าอี้ก่อนนะครับปะกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ เจียงไฮ้นี่บรรยากาศ ดีสุดๆแล้วเนาะครับเนาะ บ่มีหมอกควันแล้วนะครับจะบอกท่านผู้ชมไว้บ่มีหมอกควันแล้วครับต้องฟ้าแจ่มใสขนาดเนาะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ